โอเคครับ ก็มาพบกับ บทเรียนพื้นฐาน Adobe After Effects นะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะฮะ ก็ EP นี้ก็จะมา สอนในเรื่องของการ render งานไปใช้งานนะครับ ก็สมมุติเราทำงานอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราอยากจะ render เป็นไฟล์วิดีโอเพื่อเอาไปใช้งาน ใน Adobe Premiere หรือว่าเอาไปตัดต่ออะไรเพิ่มเนี่ยครับ ก็มาชมกันใน EP นี้เนาะมาเรียนรู้กันใน EP นี้นะครับ อันนี้ก็ต่อจาก EP แล้วนะครับที่ผมทำไว้ก็คือเป็น 3D layer เนาะที่เป็นการเคลื่อนไหว แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเอา วิดีโอตัวเนี้ยเอางานตัวเนี้ย render ออกมาเป็นไฟล์ mp4 mp4 อะไรเงี้ยฮะ ก็มาดูวิธีการทำกันนะครับ ผมขอปิดนี้ก่อนนะอันดับแรกเนี่ย ปกติเนี่ยโปรแกรมอื่นทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นไปที่ไฟล์แล้วก็ export หรือ save as อะไรพวกเนี้ยมันก็จะ สามารถออกมาเป็นไฟล์ ที่เราต้องการได้แล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับไอ Adobe After Effects เนี่ยมันจะมี เรื่องของการ render นะครับ ว่าจะเอามารูปแบบไฟล์ไหน format อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการตั้งค่านิดหน่อยนะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ยก็อาจจะไปที่ไฟล์นะครับ export add render queue ตัวนี้นะครับ render queue ตัวนี้นะครับ หรืออาจจะส่งไปที่ Adobe Media Encoder นะครับ ซึ่งมันจะเปิดอีกโปรแกรมขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ติดมากับ ตัว Adobe เลยนะครับ ตอนเราติดตั้งเนาะ อีกที่หนึ่งก็คือ Windows นะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างRender Queue ขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาข้างนี้นะครับ ซึ่ง เราอยาก render Compose ตัวไหนเนี่ย เราก็สามารถหยิบมาใส่ในนี้ได้นะครับ ซึ่ง render ผ่านตัว Adobe After Effects เลยนะครับ ผ่านโปรแกรมตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะลอง render ให้ดูนะครับ อันดับแรกเนาะเราไปที่ Windows เนาะเปิด Render Queue ขึ้นมานะครับ มาตรงนี้ อันนี้ผมใช้วิธีนี้แล้วกันนะครับ Render Queue ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมอยาก render timeline ตัวนี้นะครับ ซีนนี้นะครับ ซีนตัวซีนหนึ่งเนี่ย ผมอยาก render วิดีโอตัวนี้ออกมาเป็นไฟล์ mp4 นะครับ ก่อนจะ render นะครับ เราก็ต้องมาเซตก่อนว่าเราจะ render ให้มันความยาวเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวิธีการเซตความยาวเนี่ยก็คือตัวนี้เลยครับ ตัวที่เป็นขีดตัวนี้เลย ตัวนี้เลย สมมติเราอยากได้สัก3วิเราก็มาเซตไว้ที่3นะครับ หรืออยากเริ่มที่ วิที่1แล้วก็เซตตัวนี้มาอยู่ที่1เนาะ แล้วก็อยากยาวแค่3 2วิหรือ3วินะเราก็เซตตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ดึงลากดึงลากดึงได้เลยนะครับ อยากได้ยาวเท่าไหร่เราก็ลากดึง สมมติผมอยากได้สัก5วิแล้วกันนะครับ ให้มันเผื่อเราตัดทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนเราไปใช้เนาะ ก็คือ ยาวออกมานิดนึงประมาณ 5 วิอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เหลือเราสามารถไปตัดทิ้งได้ตอนเราตัดต่อวิดีโอนะครับ โอเคสมมติผมอยากได้ 5 วิผมก็ลากอันเนี้ยมาอยู่ที่ 5 วิเลยนะครับ ทีนี้พอได้ความยาวอะไรเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ scene ที่ 1เนี่ยมันคือตัว compose scene 1ตัวนี้นะครับ เราอยาก render ตัวนี้ นะครับอยาก render ตัวนี้ เราก็ดึง scene 1ตัวเนี้ยมาใส่ใน render queue นะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเป็น scene 1สมมติเราอยาก render อีกอันนึงอาจจะเป็นอันนี้เป็นไฟล์ mp4 แล้วอีกอันนึงเราอยากได้เป็นไฟล์ AVI ด้วยเนี่ยเราก็อาจจะดึงมาใส่อีกอันนึงปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะต่อกันเป็นคิวแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็ค่อยเซตอีกทีว่าจะ output ให้มันเป็นไฟล์อะไรบ้างเนี่ยแต่ละคิวเนี่ยครับ โอเค ทีนี้ผมจะ ลบตัวนี้ทิ้งไปก่อน ลบ scene 1อันด้านล่างนี้ ผมจะเอาแค่ไฟล์ mp4 พอนะครับ ซึ่งพอผมดึงมาใส่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีให้ setting นะครับ ในส่วนของ render setting เนาะ แล้วก็ output module นะครับ แล้วก็ output to นะฮะ อันพวกนี้อาจจะไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมากนะ เพราะว่ามันจะเซตตาม composition ที่เราตั้งมาตอนแรกอยู่แล้วนะครับ ว่าความยาวเท่าไหร่อะไรพวกนั้นอะพวกความยาว พวก keyframe อะไรต่างๆ ที่เราตั้งมาตอนแรก ซึ่งเราจะแก้ไขเราก็มาแก้ไขตรงตัวนี้นะครับ พวก frame rate เนี่ย ตอนแรกเราเซตมาตอนแรกเป็น 25เนี่ยเราอยากใส่เป็น 30 เราก็เพิ่มเป็น เราก็ติ๊กตรงนี้แล้วเพิ่มเป็น 30 นะครับ ไซส์อะไรต่างๆ เนี่ย quality อะไรพวกนี้มันก็จะมีเป็น fix ให้นะครับ เป็น fix ให้เป็นแบบ draft เป็นแบบ best อะไรต่างๆนะครับ Resolution เนี่ยมันจะ เราสามารถเซตให้มันความละเอียดของมันอะในการแสดงผลนะครับ ว่าจะให้แสดงผลแค่เท่าไหร่อะไรพวกนี้ นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะไม่แก้ไขอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่เราจะไปเซตเน้นพวกนามสกุลไฟล์ที่เราจะ render มากกว่านะครับครับ อันนี้ก็เรามาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ output module ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นพวก รูปแบบไฟล์ที่เราจะ render ออกไปนะครับ ก็จะมีพวกformat นะครับให้เลือกเนาะว่าเราจะเลือกเป็นอะไรอย่าง QuickTime เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นออกเป็น API เป็น AVI นะครับ เป็น AVI ถ้าเป็น QuickTime เนาะหรือจะเป็น AVI โดยตรงเลยก็ได้อะไรเงี้ย จะเป็น MP3 ออกไฟล์ออกแค่เสียง หรือว่าจะเป็น JPEG sequence นะครับ ซึ่งไอตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่า render ออกไปเนี่ยมันก็จะเป็น render เป็นรูปมา ถ้ามี 50 keyframe มันก็จะออกมา 50 รูปอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้เนาะ PNG Photoshop อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ ผมเลือกเป็น AVI แล้วกันนะครับ อันนี้คือซึ่ง format ตัวเนี้ยตรงเนี้ย จะมีมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับ คอมพิวเตอร์ของเราอะรองรับอะไรบ้าง รองรับ format อะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีเราอาจจะต้องไป ติดตั้งเพิ่มนะครับ หรืออาจจะต้องดาวน์โหลดมาติดตั้งเพิ่ม หรือ โปรแกรมมันอาจจะเซตมาให้แค่นี้เนี่ยเราอาจจะต้องไป render ในโปรแกรมอื่นเนี่ยซึ่งก็เป็น Media Encoder ที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะ ก็คือที่มันแถมมานะครับ อันนี้ผมจะ render ธรรมดาโดยผ่านโปรแกรม After Effects ให้ดูก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็น QuickTime แล้วกันนะครับ ซึ่งไฟล์ที่ได้ออกมาก็จะเป็น AVI เนาะ ด้านล่างก็จะเป็นพวกวิดีโอ Output นะครับวิดีโอ Output เนี่ยก็จะมีให้เลือกว่าสามารถเซตได้อีกนะครับ ถ้าไม่เซตถ้าไม่ได้ติ๊กถูกเนี่ย มันก็จะเซตให้ตาม composition ตอนแรกที่เรา setting มานะครับ ซึ่งเราสามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ โดยการติ๊กถูกเนี่ย จะเลือกโหมดสีอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ resize อาจจะเปลี่ยนไซส์ของวิดีโอเนี่ยให้เป็น 1080p อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ หรือจะ crop ซ้าย crop ขวาก็สามารถเลือกได้นะครับ Audio ตรงนี้ก็ถ้ามีเสียงเราสามารถ render เสียงออกไปด้วยได้นะครับ โอเค ทีนี้ ผมจะให้มันตาม compose ที่เราตั้งมาตอนแรกแล้วกันนะครับ โดยที่เสียงเนี่ยผมจะไม่เอานะครับ ผมจะเอาเป็นแค่วิดีโอเปล่าๆนะครับ โอเค ผมก็กดโอเคไปเลยนะครับปึ๊บ มันก็จะขึ้นเป็น custom QuickTime ตัวนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาสิ่งที่ต้องrender เพิ่มสิ่งที่ต้องเซตเพิ่มก็จะเป็นoutput to นะครับ เราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ output to ทีนี้ ผมอยาก render ลงไปที่ เราอยาก render ลงไว้ไหนนะครับ เราก็เลือกตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นผมจะ Final Render ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมจะ render ลง desktop แล้วกันนะครับ พอเลือก desktop เสร็จใช่ไหมครับ QuickTime เนี่ยผมลืม ตะกี้ผมพูดผิดเนาะ QuickTime ที่ว่าเป็น AVI จริงๆ QuickTime จะเป็นโหมดเป็นนามสกุล MOV นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปเปิดพวกเครื่อง Mac อะไรพวกนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ MOV ตัวนี้นะครับ พอผม เลือก Desktop เสร็จปุ๊บ ตั้งชื่ออะไรเสร็จปุ๊บผมเป็น C1 นี่แล้วกัน แล้วก็ save นะครับ มันก็จะขึ้นชื่อเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถกด Render ได้เลย กด Render โดยการมากดตรงนี้ฮะ กด Render ตัวนี้ ของผมมันขึ้น Error มันบอกให้ Restart แล้วก็ Retry Export อีกรอบ เดี๋ยวผมขอลอง Restart ก่อนครับ ลบนี้ทิ้งไป แล้วก็เอามาใส่ใหม่ เซตเป็น High Quality นี่แหละ แล้วก็เซฟลง Desktop แล้วก็กด Render เนี่ยฮะ มันก็จะ Render ให้เรา นะครับ ซึ่งมันจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับสเปคคอมของเราด้วยนะครับว่า มี เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ render เสร็จก็จะแจ้งเตือนเป็นเสียงขึ้นมา ครับไฟล์ที่ได้ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ C1 เป็นไฟล์ MOV นะครับ ลองเปิดดูได้นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์วิดีโอแบบนี้นะครับ ที่เหลือเราก็ไปตัดต่ออะไรได้ นะครับ นี่คือ render และ render อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ render ผ่านโปรแกรมAdobe Media Encoder นะครับEncoder ก็คือใช้วิธีเดียวกันนี้ก็ได้ครับ ก็คือเปิดหน้าต่าง render queue ขึ้นมาเนาะแล้วก็หยิบไฟล์ที่เราอยากจะ render นะครับ compose ที่เราอยากจะ render เนาะหยิบลงไปนะครับ ทีนี้ก็ ให้คลิกตรงนี้นะ คลิกตรง Q to AME เนี่ยกดปุ๊บนะครับ มันก็จะเปิดโปรแกรมใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นโปรแกรม Adobe Encoder Media Encoder ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะติดมากับ Adobe อยู่ละนะครับ ถ้าเกิดใครใช้ของแท้หรือว่าใครใช้ crack อะไรต่างๆที่ เป็น all app นะครับ all โปรแกรมเนาะ ก็ติดตั้งตัวนี้มาด้วยนะครับ มันจะช่วยได้นะครับ ทีนี้ พอมา Adobe Encoder เนี่ย คราวนี้เราจะ render เป็น MP4 ได้ละ ตะเกีย ของ After Effects ของผมอะ ที่มัน render เป็น MP4 ไม่ได้ เพราะว่า เครื่องผมน่าจะไม่มี ตัว coder ตัวโค้ดตัวนั้นนะครับ ซึ่งไอโปรแกรมตัวนี้มันช่วยได้นะครับ โปรแกรม Adobe Encoder เนี่ยช่วยได้ให้เราสามารถใช้โค้ด ตัวนี้นะครับ format H2 H264 เนี่ย มันสามารถช่วย render ให้เป็น MP4 ได้นะครับ ซึ่งพอเรากดเมื่อกี้ขึ้นมาปุ๊บอ่ะเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาปุ๊บอ่ะมันก็จะดึงไฟล์ตัวนั้นเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นAE ตัวนี้นะครับ เป็น After Effects ตัวนี้ แล้วก็ scene 1อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงคิวนี้นะครับ ที่เหลือเราก็แค่ setting ให้มันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็มาสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะมันก็จะช้าหน่อยเนาะ มันก็จะลิงก์ไปหาไฟล์ After Effects ด้วยนะครับ เนี่ยเราสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ set format ให้มันได้ ทีนี้ format มันก็จะเยอะกว่าเดิมละ จากที่เมื่อกี้นะครับ มีแค่ QuickTime AVI JPEG อะไรพวกเนี้ย มีแค่นั้น ตอนนี้มันก็จะในโปรแกรมตัวเนี้ยมันก็จะมีเยอะขึ้นนะครับ เราก็สามารถเลือกเป็น H264 นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็น render ลง YouTube ลงFacebook ลงอะไรต่างๆ พวกเนี้ย แนะนำให้ใช้เป็น H264 ตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถรองรับได้แทบทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็จะเป็น H264 ตัวนี้นะครับ ส่วน preset ตัวเนี้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ อาจจะเป็น 1080p อะไรต่างๆ พวกนี้ก็แล้วแต่ HD ต่างๆ มีเป็นพวกYouTube ให้เป็น preset YouTube ให้เรามาด้วยนะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ YouTube Twitter อะไรต่างๆ Facebook เนี่ยมีหมดเลยนะครับ ก็สามารถเซตตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็น High Bitrate Match Source แล้วก็ High Bitrate นะครับก็คือให้มันเซตตามค่า position ตอนแรกที่ผมตั้งมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น output name เนาะ ก็จะมีตั้งชื่อนะครับ ผมก็ตั้งชื่อตามนี้เลยนะครับ ไฟล์วิดีโอที่ได้ก็จะเป็น mp4 นะครับ เซฟลง desktop เนาะปึ๊บ โอเค ทีนี้พอเซตอะไรเสร็จหมดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เซต อย่างอื่นอีก มีให้เซตอย่างอื่นอีกนะครับ เราสามารถเซตได้ใส่พวกวิดีโอขนาดวิดีโอเราก็สามารถเอาติ๊กถูกออกแล้วก็ปรับขนาดของเราเองได้นะครับ frame rate 25 เฟรมเราไม่อยากได้เราก็กดติ๊กถูกออกแล้วก็ปรับเป็น 30 อะไรเงี้ย แบบนี้ก็ได้นะครับ มาตรงนี้ได้หมด Audio เราไม่อยากได้อะไรต่างๆ เราสามารถปิดหรือว่าSample Rate อยากได้เพิ่มอะไรต่างๆ ก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้แบบคุณภาพแบบคมชัดแจ๋วเลยก็สามารถติ๊กถูกตรงนี้ได้นะครับ ตรงmaximum render quality นะครับ quality ตัวนี้นะครับ มันก็จะ render ให้มีประสิทธิภาพที่แบบสูงสุดไปเลยนะครับ แต่ก็แลกมากับ ใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์ที่ทรัพยากรเครื่องที่ค่อนข้างสูง พอใช้ได้ครับ อาจจะ render นานหน่อยอะไรเงี้ยครับ โอเค ผมก็จะ export พอทุกอย่างโอเคเซตอะไรเสร็จหมดปุ๊บนะครับ กดโอเคปุ๊บนะครับ มันจะยังไม่ render นะ มันก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็น custom นะครับ ก็คือตามที่เราเซตไว้ตอนแรกเนาะ จริงๆจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ มันคือหน้าต่างเดียวกันนะครับ เนี่ย หลักๆก็คือให้ใช้เป็น H264 นะครับ ที่เป็น MP4 เนาะ แล้วก็ output ไฟล์ตัวนี้เราจะเซฟลงที่ไหนนะครับ เราสามารถคลิกเลือกแล้วก็เปลี่ยนสถานที่เซฟได้อีกทีหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยพอเซตอะไรเสร็จหมดปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น ready ตัวนี้ครับ status ready เนาะ พอเราเซตอะไรเสร็จหมดปุ๊บ พร้อม render ปุ๊บ เราก็กดปุ่มตรงนี้ฮะ start queue enter ตัวนี้เนาะ กดปุ๊บ มันก็จะ render ให้ สังเกตว่าจะเร็วกว่า After Effects เมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันค่อนข้างเร็วเลยใช่ไหมครับฮะโปรแกรมตัวนี้จะช่วยในการ render ที่เร็วขึ้นนะครับ โอเค ซึ่งมันใช้ GPU เนาะในการ render ตัวนี้นะครับ พอ render อะไรเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นติ๊กถูกนะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ render อยาก render ใหม่อีกรอบหนึ่งสามารถมา reset status ได้นะครับ คลิกขวา reset status แล้วก็ render อีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจ มันก็จะเซฟเป็นอีกไฟล์หนึ่งที่เป็นตั้งชื่อใหม่ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่ง พอเสร็จแล้วเราก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ กดปิดได้เลย แล้วก็มาดูไฟล์ของเรานะครับ เนี่ยมันก็จะเพิ่มออกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ไฟล์เป็น MP4 ออกมานะครับ สามารถไปอัปโหลดลง YouTube ลง Facebook ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะอันนี้เป็นไฟล์ MP4 ต่างจากไฟล์แรกที่เรา export ออกมาตอนแรกนะครับเป็น MOV นะครับ ลองมาเทียบขนาดไฟล์ดีกว่า อันนี้จะได้แค่3 เมกนะครับ ซึ่งน้อยกว่านะครับ แต่คุณภาพก็พอๆกันเลยนะครับ เนี่ยคุณภาพไม่ต่างกันเลย เนี่ยเป็น MOV นะครับ อันนี้เป็น MP4 นะครับ MP4 ก็จะแตกๆหน่อยนึง MOV ก็ ถ้าใครสายตาดีก็ จะเห็นความแตกต่างนะครับ ถ้าเกิดใครที่ทำ ชำนาญหน่อยนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่เพียงแค่ MOV อ่ะมันจะพื้นที่มันจะขนาดจะเยอะกว่านะครับ เป็น 24 เมกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ render เนาะ เดี๋ยวEP หน้าก็อาจจะ เพิ่มเข้ามาในเรื่องของการนำไปใช้งานร่วมกับโปรแกรมอื่นนะครับ โอเค สำหรับ EP นี้ก็ไม่น่ามีอะไรละ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ